สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่อง
ปกป้องแฟมิลี่ครับ
วันนี้ไปไหนครับ วันนี้พา
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
โอ้พามาเที่ยวมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ ไปเลยไปเลย โอเค ปกป้องและผองเพื่อน โอ้เข้ามาเข้ามาต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะ วัดอุณหภูมิก่อนนะไปลงซื้อ
อ๋อนี่นี่มันต้องเอาหัวมาวัด
โอ้สแกน คิว อาร์ code ก่อนถอยถอย
นี่นี่ คอยดูคอยดู
เฮ้ยเฮ้ย มาซื้อตั๋วก่อนนะ อันนี้อะไร เด็กสิบบาทผู้ใหญ่สี่สิบบาท สวัสดีค่ะมาแล้ว ผู้สูงอายุเข้าฟรี อายุเกินหกสิบ แล้วก็เด็กต่ำกว่าสองขวบ เข้าฟรีนะคะ วันนี้แพมแพมคนสวยมารับบัตรเหรอ <laughs> ไปแล้ว ค่ะ เราจะเดินตามรอยเท้าสีแดงไปนะคะ เข้าไปเลย เฮ้ย เท้าสีแดงไหนรอยเท้าสีแดง โอ้มีดาวให้ดู เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ลายน้ำนางฟ้าเพชรคู่กับเพชร
โอ้ไรน้ำนางฟ้า
หนูรู้
หนูรู้ โอ้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่ มาถามยายยายยายรู้จักไหมอายาย
แดนี่อะไรอ่ะ
ยายอันนี้อะไรบอกเขาหน่อย อันไหนของ
อันนี้ของกับไส้ อันนี้ตุ้มจับกบ
ตุ้ม
อันนี้ไส้ดักปลา
โอ้นี่ไส้ดักปลา ของข้าว ได้ยังกินเนาะมือนี่
ไข่มดแดง
โมเมน มกปลาซิวดิ
นี่จะเป็นหมกปลาซิวอันนั้น
มกกบบ่
หมกกบอันนั้นปิ้งปลา
มีปิ้งกบกับปิ้งปลาด้วย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเต่าจริงหรือเต่าปลอม เต่าปลอม เต่า นี่เป็นชั้นสองนะครับ ไปทางนี้ครับ หอยทะเล อันนี้หอย หอยทะเล โอ้โห
อะไร
อันนี้น่าจะเป็นหอยมุก
มีหอยอ่ะ มีหอยทะเลเต็มไปหมดเลย หอยมุก
หอย
แต่น้องโปรดรู้จักหอยไหมครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเรา
สวยไหมคะ
หอยตัวได้ มีอะไรบ้างมากัดขาเรานะ
ฝั่งนี้จะเป็นอะไรผีเสื้อ
ผีเสื้อ ผีเสื้อเต็มไปหมดเลย
อันนี้แมลงแมลงทับ
แมลงครับต้นข้าวโพด
แมลงทับ
มะม่วง
ใช่ น่าจะ
ตั๊กแตนใบไม้ โอ้โห
อันนี้อร่อยไหม
ดูดูดูอันนี้
จริงๆนะ
ผีเสื้อหนอน
ดูตั๊กแตนแบบใหม่
ตั๊กแตนยงโย
อันนี้อะไร
ตั๊กแตนตำข้าว
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนแมงแมงไม้
แมงไม้
แมงไม้
อ๋อมันจะหก
โอ้ผีเสื้อสวยมากเลย
ไม่ใช่มันมีชีวิตมันไต่ไปได้
อันนี้จะเป็น สตาฟไว้
ก็จะถ้าเกิดมันขึ้นมาจะ
อันนี้แมงครับ
แมงครับ
น้องโปรดมาดูแมงครับกับยายสิ
พอพอมาดูนี่แมงมุมแมงมุม
โปรดนี่นี่ยายเอาแมงหลังคา แมงคามนี่ ผีเชื้อ
ตั๊กแตนกิ่งไม้อันนี้ โอ้อันนี้สไปเดอร์แมน
มาดูหัวตรงนี้ก่อนนะคะ
แมงมุม
โอ้มาดู
อะไรนี่
มาดูลูก
หัวอะไรครับ
ดูกอะไร
ดูไดโนเสาร์
กระดูกม้าลายเห็นไหมเนี่ย ก็บอกว่าม้าลาย นี่โครงกระดูกม้าลาย
น้องโปรดมาดูกวาง น้องโปรดมาดูกวาง
อันนี้อันเนี้ย
อย่าไปจับของพี่นะ
อันนี้กระดูกปลากระ
โอ้ยพี่โปรด มันจะกัดมือ
จะรับให้ดูกระดองเต่ายักษ์
เอออันนี้ของจริง อันนี้หมู อันนี้หมู
อันนี้งู อันนี้
อันนี้งู
จิงโจ้
อันนี้ลูกแพะ ลูกแพะ
เฮ้ยแม่
เนี่ยเนี่ย
แพะ
ดองเขาดองไว้
แม่ตั้งแต่มันตอนเด็กแล้วใช่ไหม
วันนี้ก็มีกระดูกปลา อะไรเนี่ย ก้างปลา
เออพอมาดูนี่
โห
อะไรอยู่งาไม้
ลูกแพะกับงูหมู
ดมขี้กระปอมอยู่ที่ต้น
โอ้โห ธรรมชาติกับวิถีชีวิต การทำ ผ้าไหม นี่ กว่าจะมาเป็นผ้าถุงให้ใส่ได้ นี่คือเส้นไหม ก็จะเป็นตัวหนอนแบบนี้ก่อนนะคะ เลี้ยงก่อน เขาจะปล่อยใยออกมา เส้นไหมชนิดต่างๆ ไข่มดแดง ไข่มดแดงนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิดหลายอย่างมากเลยนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ มีผัก อืม อาหารชั้นสูงนะคะ เพราะว่าต้องหามาจากที่สูง
มาเขาวิ่งมาตามมา
ใครใครอยู่ในนั้น โอ้ยอะไรคะ ตัวอะไรคะ ไดโนเสาร์ กลัวเหรอคะ กลัว
มันจะอ้าปากหรือเปล่าเนี่ยเร็วๆปกป้อง น้องโปรด น้องโปรดเร็ว โปรดเร็ว
ไป
วันนี้เราจะกลับไปที่เดิมนะ
โอเค สุดยอดเลย สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกอู้เหนื่อยมาก ได้อะไรอ่ะ
ไอติม
ไอติม
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ปกป้องด้วยนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย